สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโบเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลคือเก่า ยังบ่ทันได้เมือเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีข่าวดี มีข่าวดีมาแจ้งให้ ผู้รับชมแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าเนาะ คือบ่แม่น เอฟ ซี ก็ที่เขามารับเบิ่งรับชมเจโบเนาะพี่น้อง มาแจ้งข่าวดี ถึงแม้สิมีโศกบ่ดีน้อยๆหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังมีข่าวดีเข้ามา อันนี้ก็คือพี่ชายของเจโบ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดี
หรือว่าอ้ายนั่นเองเนาะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเฮาก็แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่ในโรงพยาบาลนี่ก็ฝนตกบ่ขาดสายเลยพี่น้อง ฝนตกดีขนาดเลย ตกดีโพดดีโพ มื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีจะข่าวดียังพี่น้อง ก็เดี๋ยวถ้าลุ้นถ้าชมไปนำกันเนาะว่า เจโบสิมาแจ้งข่าวดียังเนาะ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบใจขอบคุณบ่าวบอยเนาะที่คอย เชียร์คอยดันหรือว่าคอยแชร์คลิปให้เนาะพี่น้อง ซอยซอยแชร์ซอยดันให้เจโบมาถึงมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็ขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวบอย ที่เฮ็ดให้เจโบมีวันนี้เนาะก็ดีใจหลาย แล้วก็ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี บ่าวบอยแล้วก็ ญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกหม่องทุกบ่อน ที่เข้ามารับเบิ่งรับชม ช่องเจโบเนาะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนของเจโบ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ซอย เชียร์ซอยดันเบิ่งคลิปเจโบจนจบ ทุกคลิปเนาะพี่น้องแล้วก็ ติดตามให้กำลังใจเจโบมาตลอด ก็คือแทนแทน เรื่องหยังพี่น้อง ก็คือเจโบกะ พันซับก็ผ่านแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ติดตามก็ผ่านแล้ว ชั่วโมงก็ผ่านแล้ว ชั่วโมงก็ผ่านเป็นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ผ่านตั้งแต่ วันพฤหัสเนาะพี่น้อง แต่ว่า เจโบก็ยังบ่ได้ แจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้เป็นทางการเนาะเพราะว่ายังบ่มีเวลา ก็วันประหัสตอนเช้าก็ มื้อวันประหัสเจโบก็แต่งแกะเสียเคราะห์ เป็นหยังคือเสียเคราะห์หรือว่าสะเดาะเคราะห์พี่น้อง เพราะว่ามีหมอมาทักว่ามาทักเจโบว่า เจโบนี่มีเคราะห์ให้แต่งแก้สะเดาะเคราะห์ เสียเคราะห์เสียเข็นเนาะพี่น้อง ก็แต่งแก้เสียเคราะห์แล้วก็ประมาณบ่ายบ่ายบ่ายก็ เข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งชั่วโมง ก็ผ่านพอดีเลยพี่น้องหลังจากสะเดาะเคราะห์เสร็จ ก็ได้รับข่าวดีมาว่า ผ่านชั่วโมงเรียบร้อยโอ้ย ดีใจหลายครบ สี่พัน ชั่วโมงกันเลยอีกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เลย เลยร้อยกว่าชั่วโมงอีก ก็ดีใจหลายเนาะมาฮอดจุดจุดนี้ก็เพื่อสิฮอดก็ สู้มาก็ดนแล้วเนาะพี่น้อง ก็คันบ่มีบ่าวบอยก็คือสิคันบ่มีบ่าวบอย คันบ่มี เอฟ ซี บ่าวบอยมาซอยเชียร์ซอยดันก็คือ สิบ่ฮอดมื้อนี้คันบ่มีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนมาซอย กันเบิ่งคลิป มาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจก็ คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ดีใจหลาย อยากขอบคุณไปหมดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่บ่เคยถิ่มบ่เคยปะเจโบเนาะมาทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ให้มาเนาะพี่น้อง จักสิเว้าหยัง บ่มีฮอดแนวสิเว้าเนาะพี่น้องดีใจหลาย ก็คันกลับจากโรงพยาบาลนี่ก็สิไปหาบ่าวบอยพี่น้องที่นี่ก็รอแต่โฆษณาเขาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพุ่นแหละพาพ่อเมื่อจากโรงพยาบาลก็เดี๋ยวสิไปหาบ่าวบอย เพราะว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นก็หลายมื้อแล้วเพราะว่าเจโบก็ยากเนาะพี่น้อง ยากเวียกยากงานช่วงนี้ก็ยากแฮง ข้าวก็สุกเหลืองเต็มถุงอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกอยู่ตลอดข้าวก็บ่ได้เกี่ยวบัดนี้พ่อก็บ่สบายอีกพ่อก็มาป่วยอีก มีแต่แนวยากพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ยามดำผัดยากน้ำน้ำน้ำในฝนบ่ตกพี่น้อง ซื้อน้ำมันจูบน้ำน้ำดำเงินเท่าใดก็บ่ยัง บัดพ่อเกี่ยวข้าวก็ยังมายากน้ำผาน้ำฝนอีกพี่น้องเอ้ย อยู่ในโรงพยาบาลแก่งกอกนั้นเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ฝนตกบ่ขาดสายเลยพี่น้องเอ้ยอย่าคืออั่น ยามตกกะ อย่าคือยามหน้าเดือนห้าเดือนหกน้ำขาวหุ่งอยู่ ขาวจากจานอยู่พี่น้องเอ้ยแนมไปทาง จะคือบ่แม่นยาม เดือนสิบเอ็ดสิบสองอย่าคือยามฝน อย่าคือยามดำไร่ดำนาพี่น้อง เมื่อคืนนี่นอนโรงพยาบาลเป็นคืนแรก พี่น้องเอ้ยก็ ทรมานน้อยหนึ่ง เป็นหยังคือทรมาน ห้องมันน้อยมันแคบพี่น้องเอ้ย ห้องความกว้างก็ประมาณสองเมตรเนาะพอเหาะอยู่บ่สองเมตร ประมาณสองเมตรบัดนี้ผัดเตียงของพ่อนี่ก็สิกินไปแล้วครึ่งห้อง บัดนี้เจโบกับอ้ายนี่นอนจนสิติดกันพี่น้องเอ้ย พลิกคิงก็ยาก มันห้อมมันแคบก็ก็ อัน ลำบากแน่พี่น้องแต่ก็ยังดีที่มีห้องพิเศษให้เราได้พัก คันไปอยู่ห้องรวมก็คือสิลำบากกว่านี้บ่อนอยู่บ่นอนก็คือสิยากเพราะว่า มันบ่เป็นส่วนตัวเนาะพี่น้อง มันก็ มั่วรวมกับคนอื่นมันก็ ลง มันมันหลายคู่หลายคนกันหลายโรคหลายภัยเนาะพี่น้องอยู่รวมกันมันก็ บ่สะดวกสบายห้องน้ำก็รวมเนาะพี่น้องแต่ละคนก็ มีแต่ผู้เป็นโรคจากโรคหยังโรคยา ก็ถือว่าโชคดียังมีห้องพิเศษให้เราอยู่เนาะ ได้พัก คืนหนึ่งห้าสิบพัน ก็บ่แพงเนาะพี่น้อง ตอนเจโบพาพ่อไปรักษาอยู่ โรงโรงพยาบาลสะหวันนะเขต คืนหนึ่งแสนเก้าสิบพัน มันตกอยู่คืนหนึ่งห้าหกร้อยพี่น้อง บัดนี้ค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าในรวมแล้วนี่มื้อหนึ่งเกือบสองพันบาท อยู่โรงพยาบาลสะหวันพี่น้องเอ้ย เพราะว่านั้นมันเป็นโรงพยาบาลใหญ่เด้พี่น้อง ห้องก็ใหญ่แบบ พี ไอ พี เลยเนาะใส่สะดวกสบายอันนั้นมีฮอตโซฟาตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม ความสะดวกสบายแบบ ความสะอาดสะอ้านก็แบบตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็มาทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าปูให้ทุกมื้อ แต่อันนี้คือบ่ได้มาเปลี่ยนให้แต่ว่า โทรทัศน์ก็บ่มีทีวีบ่มีแล้วก็ ตู้เย็นก็บ่มี มีแต่เตียงนอน มีแต่เตียงนอนซื่อๆแล้วก็ปูผ้าให้อันหนึ่ง แต่บ่มีหมอนหมอนก็บ่มี ก็สมราคาห้าสิบพันแหละเนาะพี่น้อง ก็สำหรับผู้ที่ บ่มีก็อยู่สามารถอยู่ได้ห้องพิเศษก็มันบ่แพง คนคนใดที่บ่มีเงินมีคำก็พออยู่เนาะพี่น้อง ถึงมันสิห้อมก็ มันก็เป็นส่วนตัวก็ยังสบายแหน่ มันบ่หลายคู่หลายคน ไปอยู่หลายคู่หลายคนก็ระวังโตก็ยากเนาะพี่น้องเครื่องของเฮา จักผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่งสองเป็นแนวสองจัก อิหยังอีหยาเนาะพี่น้องมั่วสุมกัน ตอนนี้ฝนตกบ่ได้หยุดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ในห้อง อ้าวพ่อใหญ่แย้มเบิ่งพ่อใหญ่แย้มพี่น้อง นี่พ่อใหญ่แย้มสบายดีพ่อ
สบายดี
โอ้เป็นอะไรมื้อนี้กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่บ่คืนนี่
ธรรมดา
ธรรมดา อืม พ่อใหญ่แย้มลงจากเตียงลงมานั่งอยู่พื้นพี่น้อง ลงจากเตียงลงมานั่งพื้นกินข้าวน้ำลูก
ฝนตกน้ำท่วม
อาการก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ประเทศ
ถ่ายก็บ่ได้ถ่ายแล้ว
แล้วก็ดอก
ถ่ายออกเป็นเลือดเป็นน่ะก็เซาแล้วแล้วก็ อ้วกก็ เซาแล้วเนาะพี่น้องก็อาการก็ปกติดีตอนนี้ก็
โอ้
มีเจ็บใน
รถน้ำลงปลิวลงบนครับ
ในท้องเล็กน้อยเนาะ อาจสิกระเพาะ บาดบ่ฮู้เป็นหยังเนาะเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่า
อยู่ไทย
อาการรวมๆตอนนี้ก็คือกินข้าวกินน้ำได้แล้วเนาะพี่น้อง
โอ้คลื่นใหญ่
อาการดีขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมและ คอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อ ก็ขอบ
โอ้
ก่อนอื่นก็ขอบคุณบ่าวบอยอีกเทื่อเนาะพี่น้อง ขอบคุณบ่าวบอยหลายๆที่ช่วยเหลือเจโบ ช่วยแซ่ช่วยดัน มาตลอดเนาะ ขอบคุณเด้อบ่าวบอยขอให้บุญค้ำนำสู่
อืม
ช่วยเหลือข่อยก็ดีให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เป็น สายบุญนั่นนี่ตลอดไปเฮ็ดหยังกะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ช่วยเหลือผู้คนก็ดี
ให้ราบรื่นในหน้าที่การงาน
ให้ให้เฮ็ดหยังแม่น ให้มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหลายๆมีแต่ผู้ฮักผู้แพงเจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี